กาชาคือสิ่งที่จะต้องแลกมาด้วยความเสียสละ เพราะสิ่งที่เราจะได้กลับมากับกาชานั้น ยอมเสียไปด้วยน้ำแรงอันมหาศาล ทั้งที่ฟาร์มมาเยอะขนาดนี้แล้ว แต่ก็ไม่เข้าใจว่าผู้พัฒนาเกมอย่างคายบะอากิโกะคิดยังไงนะถึงสร้างระบบกาชานี้ขึ้นมา มันขาดความ performance เป็นอย่างมากเลย ถ้าผู้เล่นที่เติมมากกว่า หากมีโหมด PVP แล้วล่ะก็ผู้เล่นที่เติมมากกว่า ย่อมที่จะชนะไป แต่ฉันกลับได้แต่เกลือเนี่ยสิสับกาชาแล้วมันคงเป็นปกติของเกมแนวนี้แล้วล่ะนะกล่าวสวัสดีเพื่อนชาว Genshin Impact กันด้วยนะ สำหรับในวันนี้ ผมจะมาบอกว่าบอสใน dungeon ของเกม Genshin Impact น่ะ เอ๊ะ เหมือนจะผิดเกม ถ้างั้นถ้าเกิดพูดถึงเกม Genshin Impact แล้วล่ะก็ต้องส่งไมค์ต่อให้กับคุณไฮโยคุงแล้วล่ะ คุณไฮโยคุงครับ เชิญทางนี้เลยกล่าวสวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact กันอีกครั้งกันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้ไทโยคุงขอกลับมานำเสนอกับคอนเทนต์แทบจะประจำช่องนั่นก็คือ การอัปเดตข้อมูลกาชา ซึ่งบอกได้เลยว่าใครที่กำลังเก็บ Primogem รอเจเทพไฟอยู่ บอกเลยว่ายังคงมีเวลาเก็บอีกยาวนาน หากมีความอดทนสูงเพียงพอ และก่อนที่จะไปเริ่มกับการคาดการณ์นั้น ต้องขอบอกก่อนเลยว่า อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะครับสำหรับข้อมูลนี้ เพราะฉะนั้นให้ 50-50 ไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ต้องเชื่อผม เติม Genshin Impact กับ Clever Pay สุดคุ้ม 3 ชั้น เพียงใช้แค่ UID เท่านั้น คลิกเลยที่ cleverpaygame.com ชั้นที่ 1 ส่วนลดแบบจัดเต็ม ชั้นที่ 2 ได้รับ Clever Coin ทุกๆ ยอดเติม 100 บาท และชั้นที่ 3 หากนำ Code ส่วนลดใน Description ไปใส่ตอนชำระเงินก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก เปย์คุ้มเปย์ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น Suntaiyooテレビご覧のスポンサーの提供でお送りします。สำหรับข้อมูลใน patch 5.1 เพื่อนๆ น่าจะได้เห็นผ่านไลฟ์กันแล้วนะครับ โดยใน patch 5.1 จะมีตัวละครใหม่เป็น แม่เสือสาวซาโรเรนมาให้เล่นในมาด DPS ธาตุหิน ซึ่งแน่นอนว่าเพื่อนๆ น่าจะได้เห็นกันแล้ว ดูแววดูทรงแล้วผมว่าเธอน่าจะสามารถเทียบชั้นกับนาเวียได้เลย แต่จะเล่นกันคนละแบบ ยังไงตัวละครตัวนี้ก็น่าสนใจไม่ใช่น้อย โดยเฉพาะการออกแบบอะนะ ตัวละครที่เหลือจะนับเป็นตัวละคร rerun ทั้งหมดใน patch 5.1 ซึ่งจะประกอบไปด้วยชิโอริ สาวดาบคู่ตัดผ้า ที่หลายคนมักจะเริ่มจับไปจิ้นกับอายาโตะ ซึ่งใน patch นี้ก็ไม่มาอ่ะนะ อีก 2 ตัวละครที่เหลือจะเป็นอีก 2 ตัวละครตัวตึงเลยก็ว่าได้ นั่นก็ได้แก่นาฮิดะกับฮูเต๋า บอกเลยว่ามีเลือกยากกันแน่นอนครับ แต่ถ้าเกิดใครมีพ่อแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องหาหูเต๋าก็ได้นะ ส่วนตัว และนาฮิดะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครสาย sup DPS ที่คุ้มมากๆอีกหนึ่งตัวละคร เพราะเพียงแค่เพื่อนๆนำน้องไปใส่ในทีม ก็สามารถ buff ค่าชำนาญธาตุได้แล้ว ยิ่งไปกว่านั้นยังแปะธาตุไม้ได้อีกด้วย ยังไงสำหรับคนที่ยังไม่มีน้องนาฮิดะก็แนะนำเลยครับสำหรับตัวละครตัวนี้เปิดมาคุ้มอย่างแน่นอนครับ และใน patch 5.1 นี้ก็จะครบรอบวันเกิดนาฮิดะอีกแล้วนะ
もうそんな時期。
Patch 5.2 เป็นต้นไปจะเป็นแหล่งข้อมูลที่อย่าง 50-50 อยู่นะครับ มาต่อกันที่ patch 5.2 กันซึ่งใน patch นี้ตัวละครใหม่จะมีเพียงแค่1ตัวละคร นั่นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเป็นเจนกจัสกาที่มีการดีไซน์คล้ายกับนกโดโด มี vision เป็นธาตุลม และอาจจะใช้อาวุธเป็นธนู แต่แน่นอนว่าของแบบนี้หาดูในตอนนี้ไม่ได้นะ ถึงแม้จะยังไม่รู้ถึงความสามารถของเจ๊ แต่การดีไซน์นั้นเชื่อได้เลยว่าดูดผู้เล่นไปแล้วอย่างแน่นอน แต่เท่านี้ยังเจ็บตัวกันไม่พอ ตัวละคร rerun ใน patch 5.2 ยังไม่น้อยหน้าเช่นกัน โดยตัวละคร rerun ใน patch 5.2 นี้จะมีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันเลยก็คือ จงหลีปู่เทพหินที่มีโล่หนาสุดในเกม คุณพ่ออเล็กชิโน damage ธาตุไฟความแรงระดับหูเต๋าที่อาจจะเล่นง่ายกว่า และอีกหนึ่งตัวละครปิดท้ายไปก็คือซางโกโนมิยะโคโคมินั่นเองครับ เรียกได้ว่าใน patch 5.2 ก็เป็นอีกหนึ่ง patch ที่สามารถดูด Primogem จากผู้เล่นไปแบบไม่ปราณีเลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดใครใจแข็งพอที่จะเปิดเทพไฟมาวิลกาเพื่อนๆสายฟรีจะมีดองไปแล้วโดยนับรวมจาก patch 5.1 ก็จะประมาณ 15,000 ได้เลย patch 5.3 เรียกได้ว่าใน patch นี้จะเป็นสวรรค์ของใครหลายๆคนที่ต้องดอง Primogem มาถึง patch นี้ นั่นก็เพราะว่าเทพไฟมาวิลกาจะมาเป็นตู้แรกของ patch เลย และแน่นอนขึ้นชื่อว่าเป็นตัวละครเทพ ยังไงก็ต้องมาเป็น sub DPS ธาตุไฟที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมอย่างแน่นอน สมชื่อเทพ แต่ยกเว้นเทพลมคนหนึ่งนะที่ชอบดื่มน้ำเมา ตัวละครใหม่ใน patch นี้ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ ยังมีน้องอีกคนนึงที่ไม่รู้ว่าจะมาเป็น 4 ดาวหรือ 5 ดาว แต่ผมขอคาดการณ์ว่าเป็น 5 ดาวไปก่อนนะครับ นั่นก็คือน้องซิเลริ ผมสีชมพูอ่อนมี vision เป็นธาตุน้ำแข็ง ซึ่งสลับความสามารถของเธอนั้นจะมาเป็น DPS หรือ sub DPS ตรงนี้ แม้จะยังไม่สามารถตอบได้ แต่ในใจของผมรู้สึกหวังๆเล็กๆน้อยๆว่าอยากให้มาเป็น DPS ที่เป็น meta ใหม่ของธาตุน้ำแข็ง แบบเล่นกับการละลายก็คงจะดีนะ แต่อย่างไรก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ ส่วนตัวละคร rerun ใน patch นี้เบาๆไม่ดูดมากก็จะมีโยอิมิยะกับพี่นิวนี่แหละครับ นั่นแหละไม่ดูดมากเลยจริงๆ ส่วนสำหรับ patch 5.4 ซึ่งเป็น patch ของหลิวเย่ตัวละครใหม่เอาไว้ก่อน ตัวละครเก่ามาเป็น banner รวมพรปรารถนาอีกครั้งหนึ่ง โดยในครั้งนี้จะมาเป็นรวมตัวละครจากเมืองหลิวเย่ และแน่นอนตัวละครที่ผมคิดถึง และไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่คิดถึงเธอ นั่นก็คือเฉินเหอ จะได้กลับมาเล่นสักทีใน patch นี้ อันเนื่องมาจากกิจกรรมเมืองด้วย แถมมีกาชารวมปรารถนาของเมืองหลิวเย่อีกด้วย หากเธอไม่กลับมาแล้วล่ะก็ไม่รู้แล้วจะว่ายังไง ตัวละครใหม่จะเป็นมาดามปิงที่ได้กลับร่างมาเป็นร่างหญิงสาว ซึ่งโมเดลจะออกมาตามที่เห็นใน PV นี้เลย แต่ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนในภายหลังก็เป็นไปได้นะครับ เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับกาชา patch 5.2 ถึง 5.4 เพื่อนๆคิดว่าอย่างไรกันบ้างครับ คิดว่าเพื่อนๆจะเสียให้กับใครบ้างครับ ระหว่าง patch 5.1 ถึง 5.4 ก็ลองมาคอมเมนต์ตอบกันได้เลยนะครับ และสำหรับในคลิปนี้ผมขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม และใครกด sub ขอให้ได้ตัวหน้าตู้นะ